สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมเลยนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทำพิซซ่านะครับ เป็นพิซซ่าแบบง่ายๆเลยเนาะเดี๋ยว เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ ในส่วนของแป้งพิซซ่านะครับ ก็จะมี แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ไข่ไก่1ฟองนะครับ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีผงฟูนะครับ มีแค่4ส่วนเองนะ ในส่วนของแป้ง พิซซ่านะครับ มาจะลงมือทำกันเลยเนาะขั้นแรกก็ตอกไข่ใส่ ภาชนะไปเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการตีนะ ตีไข่ ผมแนะนำให้ใช้ไข่ที่สดนะครับ เพราะว่าจะทำให้เนื้อของเรามันขึ้นฟูดีเนาะ โอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ใส่โยเกิร์ตลงไปนะครับ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ประมาณ3ช้อนนะ3ช้อนนะครับ เสร็จแล้วก็คนเลยให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป ผมจะพาตวงโดยใช้ช้อนกลางนะครับ เพราะว่าหลายๆบ้านเขาจะมีช้อนกลางอยู่แล้วเนาะ ก็จะง่ายนะครับ ใส่ไปทั้งหมด 11 ช้อนนะครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ผงฟูด้วยนะครับ เดี๋ยวอัตราส่วนผมจะให้ไว้ที่ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมขอตัวไปคนก่อนเนาะ ครับเพื่อนๆตอนแรกผมใช้ตะกร้อมือเนาะไม่ไหว มันเหนียวเกินไปนะครับ อันนี้ผมเอาน้ำมันทามือนะ แล้วก็ใช้มือนวดๆนะครับ ก็จะได้เนื้อมาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็เตรียมกระทะนะครับสำหรับใช้อบนะครับ ก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะประมาณนี้ ก็ใช้อันนี้นะครับ หรือว่าจะใช้มือก็ได้นะ ถูไปให้ทั่วเลย โอเค ก็ทามือด้วยนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้อันนี้เกลี่ย มือล้างสะอาดแล้วนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็จะใส่ไอ้ตัวแป้งของเราลงไปนะครับ แล้วก็ทำการแผ่แบบนี้นะ เดี๋ยวขอตัวไปทำก่อนเนาะ ครับเพื่อนๆมาดูในส่วนของขั้นตอนแต่งหน้านะครับ ก็ ผมก็จะใช้นะครับซอสพริกนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ซอสมะเขือเทศได้นะครับ แต่ว่าผมชอบซอสพริกเนาะ ก็จะใส่ซอสพริกลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ ทำการ เกลี่ยเลย อัตราส่วนจะให้ไว้ที่ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็วิธีการทำด้วยนะครับ เป็นสูตรง่ายๆเนาะ โอเค จากนั้นผมก็จะใส่โบโลน่าลงไปนะครับ ก็อันนี้มันเป็นเราทำเองเนาะ ก็เครื่องก็จะเยอะน้อยก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ปูอัดครับ เกลี่ยๆก่อน จากนั้นก็จะใส่มอสซาเรลล่าชีสนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะ เห็นไหมเอ่ยของ Imperial นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ตัวนี้จะทำให้พิซซ่าเรายืดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่มันก็จะไม่ยืดแค่นั้นเอง ผมก็จะใส่ชีสลงไปนะครับ แล้วก็จะโปะด้วย ปูอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ หน้าแน่นมาก แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสอีกรอบหนึ่งนะครับ หมดเลย แล้วเขาคงจะไหลเข้าหากันเองแล้วเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหา ฝามาปิดก่อน ครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ ผมมีฝา ภาชนะเนาะก็คือฝามันเนาะ เพื่อนๆสามารถใช้ฟอยล์ได้นะครับ แต่ผมไม่มีฟอยล์นะ ถ้าเพื่อนๆมีฟอยล์ก็สามารถเอาปิดได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมมีฝาหม้อ เอาแบบง่ายๆบ้านๆเราเลยเนาะ ก็จะใช้ฝาหม้อนะครับ ปิดเลย ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเปิดไฟนะ เพื่อนๆเปิดไฟอ่อนๆนะครับ อ่อนที่สุดเลยนะ ประมาณนี้ แล้วก็ ลงไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันเนาะ ใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันเนาะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่ามันครบกำหนดเวลาแล้วเนาะเราก็มาดูกันนะครับ อันนี้ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ โอ้ มันไม่ถึงนะ ก็ปิดแก๊สเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป เอาใส่ถ้วยกันเนาะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าอันนั้นเนาะ ถ้าเราทาน้ำมันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะร่อนง่ายมากเลยนะดูนะ นี่ โอ้ย <laughs> โอ้ น่ากินมากเลยเพื่อนๆหอมมากนะครับ มาเดี๋ยวผม มาตัดให้ดูนะ ผมมาตัดกัน อันนี้มันสุกอยู่นะ ร้อนๆนะครับ เราต้องกินตอนร้อนๆนะเพื่อนๆ โอ้ หอมมาก ตัดยากนิดนึงนะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่ามันตัดแล้วเนาะมาดูกันนะครับ โอ้ดูดิ ยืดมากเลย <laughs> ร้อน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  ครับเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะคอมพลีทนะครับ ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวผมลองชิมก่อน ลองชิมให้ดูก่อนนะโอ้ดูดิชีส อร่อยนะครับเพื่อนๆก็ประมาณว่าเราต้องใส่ ซอสต่างๆอีกเนาะ ก็ราดลงไปกินเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ พิซซ่านะครับตัวนี้ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายไปแล้ว